ทำไมคนจึงทำบาป ทุกคนเกิดมาก็อยากเป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้น แต่ทำไมคนถึงได้ไปทำบาป มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า บุญบาปอยู่ที่ไหนอย่างไรจึงจะเรียกว่าบาป และบาปเกิดขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นคนทำบาปมาให้ เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจกันมาบ้างแล้ว ความหมายก็คือบาปหรือบุญเกิดขึ้นที่ใจของเรา ทุกคนเกิดมาพร้อมด้วยกายและใจ หรือที่คำพระเรียกว่ารูปและนาม ใจเรามีหน้าที่ในการนึกในการคิด นึกไปคิดมาคิดโน่นนึกนี่ คิดบวก คิดลบ คิดดีคิดร้าย ถ้าคิดดีนึกดีส่งผลให้เรามีความสุข แต่ถ้าตรงกันข้าม คิดไม่ดีนึกร้ายก็จะส่งผลให้เกิดความทุกข์แก่ใจ
เมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นที่จิตใจของเรา จะส่งผลให้กายของเราทุกข์ร้อนไปด้วย
เพราะว่ากายของเราจะทำตามสิ่งที่ใจเรานึกคิดหรือสั่ง ตามที่เราเคยได้ยินว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ความหมายก็คือใจเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้สั่ง ส่วนกายเป็นลูกน้องหรือเป็นบ่าวผู้รับใช้ นั่นคือใจนึกคิดหรือสั่งอะไร กายก็ตอบสนองทันที
ทำไมเราจึงจะต้องนึกดีบ้างนึกร้ายบ้าง จะนึกดีอย่างเดียวไม่ได้หรือ
ใจเรานี้มีผู้ปกครองสามฝ่าย คือฝ่ายกุศล ฝ่ายอกุศล และฝ่ายอัพยากตาธรรมมา ประเภทบุญไม่ทำกรรมไม่สร้าง หรือเรียกว่าภาคกลาง ทำไมเราจึงนึกดี ทำไมเราจึงนึกร้าย ใครนึกตอบว่าตัวเรานี่แหละเป็นผู้นึก นึกแต่ดีๆอย่างเดียวไม่ได้หรือ ก็ตอบว่าก็อยากจะทำอย่างนั้นแต่ทำไม่ได้ตลอด เพราะบางครั้งก็นึกร้าย และบางครั้งก็นึกไม่ดีและก็ไม่ร้าย อะไรเป็นปัจจัยให้นึกดี นึกร้ายและนึกไม่ดีไม่ร้าย จะตอบว่าใจก็ไม่ได้ เพราะใจมีหน้าที่นึก แต่จะนึกอย่างไร ถามว่าใครเป็นตัวการ ใครเป็นผู้ให้นึกอย่างนั้น การที่เราจะนึกอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับผู้ปกครองสามฝ่าย คือฝ่ายกุศล ฝ่ายอกุศล และฝ่ายอัพยากตาธรรมา กุศลก็คือฝ่ายบุญ อกุศลก็คือฝ่ายบาป อัพยากตาธรรมาหรืออัพยากฤตก็คือฝ่ายกลาง ทั้งสามฝ่ายนี้ต่างก็ยึดอำนาจปกครองใจของสัตว์โลก คือปกครองเรา ถ้าเราทำกุศลเราก็นึกดี ถ้าทำบาปเราก็นึกร้าย เมื่อส่งใจลงไปที่ดวงปฐมมรรคของเรา ดวงปฐมมรรคของกายมนุษย์ พอจุดใสเท่าปลายเข็มกลางดวงธรรมว่างออกไป จะเห็นทางขวามือเป็นดวงใส นี่คือดวงบุญ ดวงกลางเป็นดวงสีตะกั่วตัด นั่นคือดวงไม่บุญแล้วก็ไม่บาป หรือที่เรียกว่าอภยากิตอภยากตาธรรมา ทางซ้ายมือเป็นดวงดำนี่คือดวงบาป และเมื่อส่งใจนิ่งลงไปที่กลางดวงขาวและใสทางขวามือ จะเห็นธรรมกายขาวใสดวงดำซ้ายมือจะเห็นธรรมกายสีดำเป็นนิล ธรรมกายขาวและใส เป็นฝ่ายกุศล ธรรมกายดำ เป็นฝ่ายอกุศล ธรรมกายสามฝ่ายนี้ต่างก็ทำหน้าที่ยึดใจของสัตว์โลก ถ้าธรรมกายขาวใสส่งผลเราก็นึกดี ถ้าธรรมกายดำส่งผลเราก็นึกร้าย และถ้าธรรมกายสีตะถ้าใจเรานึกแต่ดีๆ ภาคขาวก็จะส่งผลให้สว่าง ถ้านึกร้ายแปลว่าภาคดำส่งผล ธรรมสามฝ่ายอยู่ในใจท่าน ใจของท่านจะให้ธรรมฝ่ายไหนปกครอง ท่านต้องการใจใสใจสว่าง แปลว่าต้องอยู่ใต้ปกครองของภาคบุญ สภาพใจขุ่นใจมัวคือความไม่ใสเป็นสภาพใจที่มารปกครอง
มารหรือฝ่ายมิจฉาทิฏฐิส่งสายมาบังคับ ใจของสัตว์โลกให้ทำแต่บาปแต่กรรมทำให้ใจของสัตว์โลก มืดบอดไม่เห็นธรรมเท่านั้นยังไม่พอเขายังสร้างความเชื่อผิดๆให้เราหลงตามคำของเขาไปเช่นให้เชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรให้เชื่อว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเป็นต้น
คำสอนของพระพุทธศาสนามีแต่เรื่องกฎของกรรมเท่านั้น เรื่องเจ้ากรรมนายเวรมันเป็นเรื่องของมารที่เขาสร้างภาพขึ้นมา ใครก็ตามที่ทำบุญสร้างกุศลมาแล้ว ชอบอุทิศส่วนบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร แสดงว่าใจของท่านถูกปกครองด้วยฝ่ายมิจฉาทิฏฐิไปแล้ว หรือใจของท่านเป็นฐานทัพของมารเขาแล้วโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ด้วยเหตุที่ไปเชื่อคำสอนของเขา ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดไปจากคำสอนของพระบรมศาสดา การที่เราจะฝึกใจเราให้ใจเราพ้นจากความขุ่นมัว เป็นใจใสใจสว่างเพื่อให้พ้นจากการปกครองของอวิชชา บางท่านก็ว่านึกเอาเองเป็นวิปัสสนึกไม่ใช่วิปัสสนา ความเห็นอย่างนี้เรารับฟังไม่ได้ ต้องชี้แจงความเห็นนั้นอย่างมีเหตุมีผล มีหลักวิชาจึงจะฟังกันได้ อย่าด่วนตัดสินใจวิจารณ์โดยอัตโนมัติเลยท่านผู้เจริญ อันความคิดและความนึกนี้สำคัญนัก ขอให้ความนึกและความคิดเป็นฝ่ายสัมมาทิฏฐิเถิด และให้นึกและคิดละเอียดยิ่งขึ้นไป และใสยิ่งขึ้น ตัวนึก ตัวคิด ตัวใสนี่แหละคือโพธิญาณ เพราะคิดได้ นึกเห็น และใสได้ ก็คือการตรัสรู้ของใจ แต่คิดไม่ได้ นึกไม่เห็น และไม่ใสก็คือการบอดแห่งใจ ตัวการที่ทำให้คิดได้ นึกได้ และใสได้ก็คือใจของเราทั้งนั้น จากหนังสือผู้ใดเห็นดวงธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต โดยอาจารย์การุณบุญมานุษย์ อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี